กับฟีโน่ วิ่งมา ยังอุ่นๆอยู่เลยนะครับแจ้งว่าวิ่งมาแล้วดับไปเฉยๆนะไม่ยอมติด มาทดลองดูนะครับว่าเป็นที่อะไร ไม่ติดนะครับ เบื้องต้น น้ำมันเยอะครับน้ำมันมีนะ หัวเทียนก็ ไม่น่าจะบอดนะครับ เดี๋ยวลองไฟ ออกนะครับ ไฟออก ครับเช็คกำลังอัดนะครับ อัดดีนะครับไฟออกอัดดี ครับสีของหัวเทียน ก็ออก บางๆนะครับสีไม่น้ำตาลฝั่งนี้น้ำตาล ฝั่งนี้น้ำตาล ฝั่งนี้ออกบางนะครับไม่บอดนะครับ ครับหัวเทียนไม่บอดกำลังอัดดีดูอ๋อ ครับผมน่าจะเจอจุดแล้วนะครับ นี่นะครับ ครับ นี่นะครับปากคาบูหลุดครับ ดูฝั่งนี้ก็เห็นชัดนะไว้กำลังอัดดีหัวเทียนก็ไม่บอด ครับ คาบูเดิม ไม่น่าหลุดเนาะ ครับไฟส่องดูชัดๆนะครับ นี่นะครับปากคาบูหลุดออกจากคอ ท่อ ID นะครับ อย่างนี้ก็วิ่งมาเอ๊ะเจ้าของแจ้งว่าอึ่งอ่างก็วูบดับไป เฉยๆอย่างนั้นเองครับก็มันหลุดออกมาเลยเนาะ ครับเดี๋ยว ทำการ ถอดแบตหรือเบาะออก ลองติดตั้งเข้าไปใหม่ แล้วดูที่ว่ามันทำไมถึงหลุดได้ มันยันกองอยู่ไม่น่าหลุดนะ ครับสาเหตุที่ วิ่งมาดับนะครับ ยังร้อนอยู่เลย หลุดเลยนะครับ ครับเข็มขัดแน่นนะครับเนี่ยเข็มขัดแน่นนะ ยันก่อน ครับคลายเข็มขัดออกมาก็ไม่มีปลอกเหล็กกั้นกลางนะครับ ครับติดตั้งขันล็อกเข็มขัดไปก็แน่นนะครับแต่ว่า ดูแล้วน็อต กรองอากาศ ฝั่งนี้ไม่มีนะก็เลยทำให้ถอยได้ครับเนี่ย ฝั่งนี้ล็อกอยู่แต่ฝั่งนี้ไม่มีครับฝั่งนี้ไม่ได้ล็อกนะครับ ก็เลยหลุดถอยออกไปได้นะครับ ครับหลังจากที่แก้ไขใส่ คาบูไปแล้วเราลองมาทดลอง ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ติดอย่างง่ายดายนะครับ เช็คเบื้องต้นแล้วน้ำมันไม่หมดหัวเทียนไม่บอดไฟออก มาเจอสาเหตุที่ ปากคาบูหลุดออกมานะครับ คาบูก็เหมือนว่า ไม่ได้คู่ตัวเลยนะเหมือนเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวจะ เปิดฝานี้ดูว่า น็อตไม่ได้ล็อก กรองอากาศหรือเปล่ามัน ถ้าไม่แก้ไขไปเดี๋ยวก็หลุดอีก ครับถึงว่าทำไมไม่ใส่น็อต กรองอากาศนะเพราะน็อตขาดครับ น็อตขาดคานะก็ถึงไม่ใส่มานะครับ นี่นะครับ เนี่ย น็อตขาด ครับแก้ไขด้วยเอาสายรัดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าน็อตขาดคานะครับก็แน่นอยู่นะ ฝั่งนี้ใช้ไม่ได้ สตาร์ทไม่ได้สตาร์ทได้ฝั่งนี้ก็สายเบรก ขัดๆนะครับไม่ได้จังหวะก็ไม่จ่ายไฟเบรกออกไป สตาร์ทไม่ได้ ครับสาเหตุที่ ไม่ติดก็วิ่งมาน่าจะวิ่งมาตกหลุม สะเทือนแล้ว เข้าปากคาบูหลุดจากท่อ คอท่อไอดี ครับ แล้วก็เลยวอดดับไปนะครับก็แก้ไข โดยการเอาสายมันน็อตมันขาดนะครับเขาถึงไม่ใส่มามีฝั่งเดียวน็อตฝั่งขวาไม่มีก็เลยเอาสายเนี่ยรัดเข้าไว้นะครับ ก็ ติดแล้วนะครับฟีโน่ เจอกันคลิปหน้านะครับ